ເຮີ້ຍ ປ່ຽນໂຊເຟີໃໝ່ແລ້ວ ກຳລັງແອບຂັບລົດໄຖນາເນາະ <laughs> ໄປເລື້ອຍລະ. ໂອ້ ດຽວຊິພາມາເບິ່ງເພິ່ງຄືເກົ່າເນາະ. ໂອ້ ສຸດຍອດເລີຍທຸກຄົນ. ໂອ້ ມືດຂະໜາດເລີຍ.
ເອີ ຖ້າບຸນສົ່ງເນາະ.
ພີ່ນ້ອງ ຮຽບຮ້ອຍນະ ລົງຂຸມບັກໃຫຍ່ໜຶ່ງ. ສະບາຍດີເຈົ້າ ມາພໍ້ກັບຊ່ອງ ບີ ພີ ເຄ ເນາະ ບຸນປະຄອງເນາະທຸກຄົນ. ມື້ນີ້ກະອາກາດດີເນາະ ມື້ຄືນນີ້ຝົນຕົກເນາະທຸກຄົນ ກະຊິມາໄຖນາຄືເກົ່າເນາະທຸກຄົນເນາະ. ໂອ້ ໄຖນາຫົດເນາະ ນີ້ຍັງໄຖນາບໍ່ທັນແລ້ວເນາະທຸກຄົນເນາະ. ເອີ ມາຕຸນມາເບິ່ງນຳກັນເນາະ. ນີ້ບັນຍາກາດໂຄດດີໆເລີຍ ນ້ຳກະເຕັມໄຮ່ນາແລ້ວເນາະທຸກຄົນ. ນີ້ ເຮົາຊິມາໄຖນາໂຍະໆກັນເລີຍເນາະ. ມື້ນີ້ກະຊິມີນ້ອງໆເນາະ ນ້ອງໆມາໄຖນາຊ່ອຍເນາະມື້ນີ້ເນາະ. ເອີ ເພິ່ນຢຸດ ມາລຸຍກັນເລີຍເນາະວ່າຊິແລ້ວບໍ່ເນາະ ໃນພາຍໃນມື້ນີ້ເນາະ ແຖວນີ້. ເອີ ແລ້ວກໍຊິຂ້າມເມືອຝັ່ງນັ້ນເນາະ ຝັ່ງໃນປ່າພຸ້ນທຸກຄົນ. ອ່າ ໄປ ດຽວຊິມີຄອນເທັນເລັກໆນ້ອຍໆເນາະ ໃຫ້ທຸກຄົນໄດ້ເບິ່ງເນາະ. ເອີ ລຳໄຖນາໃນມື້ນີ້ເນາະ. ມາ ເອົາມາອັນນີ້ລົດກ່ອນເນາະ ບາດໜຶ່ງເນາະ ມາແປງລົດຄາວໜຶ່ງເນາະ ແລ້ວຈັ່ງຊິໄຖນາໃຫ້ເບິ່ງເນາະ. ໄຖນາແບບໃດມາເບິ່ງນຳກັນເນາະ ຄັກເປັນຄັກໂລດແຫຼະມື້ນີ້ ບັນຍາກາດດີເນາະ. ຈຸ ຊຸ ຊຸ ຈຸ ຍຸ ຍຸ ໂດດ. ຄລິບນີ້ກໍຊິຕະຫຼົກແດ່ເນາະ ໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະ. <laughs> ເປີດຄລິບມາກະສຸດຍອດເລີຍ. ໄປ ລຸຍກັນເລີຍບັດນີ້ ບໍ່ຕ້ອງເວົ້າຫຼາຍຢາຍຫ່າງເນາະ. ກ່ອນອື່ນກະຂອບໃຈທຸກຄົນທີ່ເຂົ້າມາຕິດຕາມເນາະທຸກຄົນເນາະ. ເອີ ເຂົ້າມາຊົມ ຝາກກົດໄລກົດຕິດຕາມເດີທຸກຄົນທີ່ມາເຫັນໃນຄລິບນີ້ເນາະ ກະໄປຫຼາຍໆເນາະ. ມາລຸຍກັນ.
เฮ้ย กำลัง พักผ่อนนะทุกคนเปลี่ยนกัน เฮ็ดอีกเฮ็ดอีกเฮ็ดอีก มีน้องๆมาซอยไถนาเนาะสองคน กำลังเปลี่ยนกันไถเนาะ ตอนนี้ฮะก็สิพักก่อนเนาะ ໃຫ້ເດັກໆໄຖບັດນີ້ ໄຖປ່ຽນ ໄຖມາແຕ່ພຸ້ນລະ ໄກໆເຕີບ. ບັນຍາກາດຕອນເຊົ້າ ໂອ້ ໂຄດດີເນາະ ບໍ່ແດດບໍ່ຫຍັງ ຝົນຄຶ້ມຝົນເລີຍເນາະ ຝົນຕົກ ມີອ່ະ ຝົນຕົກ ນີ້ ນີ້ເດ້ ຈານສົ່ງ ອັນນີ້ສົ່ງ ສົ່ງ ຊິສຳພາດນີ້ ສຳພາດ ມາຕິລະ <laughs> ຢ່າອັນລະ ໂອ້ຍເວີຍ ມາໄຖນາກໍບໍ່ສຳພາດ. ກິນແລ້ວບໍ່ເຂົ້າ? ຮະ ກິນແລ້ວບໍ່ເຂົ້າ? ໂອ້ ຕັນກິນ ເອີ.
Deja vu, I just been this place before. On the street, and I know it's my time to go.
ມ່ວນເພິ່ນແລ້ວອັນນີ້. ອ່ະ ປາໃຫ້ນ້ອງ ນ້ອງໆໄຖກ່ອນເນາະ ດຽວເມືອນ້ຳມາກິນກ່ອນ ຫິວນ້ຳລະ ດ້ວຍ ເຈັດສັນ. ອ່າ ທຸກຄົນ ຕັດພາບມາອີກຂັ້ນຕອນໜຶ່ງເນາະ ຕອນນີ້ກະປ່ຽນຊູເຟີໃໝ່ເນາະ ເອີຍ ປ່ຽນຊູເຟີໃໝ່ແລ້ວ ກຳລັງແອບຂັບລົດໄຖນາເນາະ <laughs> ໄປເລື້ອຍລະ ໂອ້ ໄປເລື້ອຍລະ <laughs> ຊູເຟີໃໝ່ ຊູເຟີໃໝ່ ຍົກ ເອີຍ <laughs> ກະໂດດຕົກລະ.
ໄປຍັງไง
ຮະ
ไม่ใช่อันนี้เนี่ย
ເບິ່ງທາງໜ້າພຸ້ນ ເບິ່ງທາງໜ້າພຸ້ນ ຕອນເນາະ ກຳລັງຮຽນຂັບລົດປີນີ້ເນາະ ຝົນນີ້ ໂອ້.
Thinking about your love. Too much, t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 hinking about your love.
<laughs> มาเฮียนไถนาพร้อมเฮ็ดส่งเฮ็ดจวดจวดเด้อจวดเด้อ ฝนก็ตกลงมาเรื่อยๆเนาะทุกคนเนาะโอ้อากาศดีขนาดมื้อนี้สุดยอดเด้อเดี๋ยวนี้เปลี่ยนจากหนองทรายเนาะก็ให้ร้านไถนา หนองทรายไถเมื่อยสิหาให้เปลี่ยนกันเทื่อนึงเนาะมันบ่แดด คนเฮียนไถเนาะมันก็ยังกาบ่ทันถืออิหยังอยู่เนาะ กำกำ กำขึ้นเลยกำเลยกำเลย ตกตาเพื่อนเราอีกแล้ว <laughs> เออเออตายมึงตายมาดิ <laughs> นี่เด้อบานาเด้อ ส่ง บานาเอามาพี่เด้อโค้งด้วยบ่ต้องเอาไปทั้งนั้น <laughs> เป็นน้องสายเนาะ พักแล้วก็ ให้ร้านไถต่อเด้อ สามคนไถหน้ามือนี้ สิแล้วอยู่บ่เนาะ ยันอาจสิแล้วอยู่เนาะทุกคนแล้วก็ แล้วก็สิไปพังนั่นเนาะไปไถพังนั่นมือหนึ่งสองมือก็แล้วแหละ ฮะทุกคนตอนนี้ก็พักเบรกก่อนเนาะตอนแรกจะมาต่อกันใหม่ตอนนี้ก็เพศนะ ไปกินข้าว กินข้าวจังพักผ่อนพักผ่อนข้าวหนึ่งเนาะ มันบ่แดดอาจสิกินข้าวแล้วก็ท้ายเด้อเนาะทุกคน เดี๋ยวสิพามาเบิ่งเพิ่งคือเก่าเนาะอู้ สุดยอดเด้อทุกคน โอ้มืดขนาดเด้อ อิหยังวะกล่องหูขี้หูลากนี่ก็ได้ มืดตื้ออยู่ข้างบักยาวๆหนึ่ง อยู่เทิงมืดมืด สงสัยมันสิมาอยู่เลยอยู่หรอกเนาะ มันก็อยู่โดนหลายมือละ เฮ้ย อ้าวทุกคนตัดภาพมาอีกตอนหนึ่งเนาะตัดภาพมาอีกตอนแรกเนาะทุกคนเนาะโอ้มาไถนาอีกคือเก่าทุกคนเลยบรรยากาศกะยังบ่เคลียร์ค่ายปานใดเนาะก็ยังเมือดครึ้มคือเก่าเนาะนี่ทุกคนตอนนี้ก็ให้น้องทรายเนาะไถนาไปก่อนเนาะรอบแรกก็ให้น้องทรายไถก่อนแต่ก็ต่อกันอีกจะให้ล้านอีกเนาะล้านส่งไถต่อเทปที่สองเลยเนาะแล้วก็สุดท้ายก็เป็นเฮาเนาะไถหน้ารอบสุดท้ายก็เป็นเฮาไถเลยเนาะนี่บรรยากาศก็คือมาอีกแล้วฝนฟ้าดีขนาดเนาะโอ้ สุดยอดตอนนี้ก็ให้น้องทรายไถก่อนเนาะโอ้พี่น้องคือมามือตายเลย มือไปเบิดเด้อ กล่องมืดเป็นมืดเลยเนาะทุกคน ให้น้องทรายไถก่อนเนาะโอ้ยอยู่ไกลๆนี่ก็ น่าสิแล้วอยู่ทุกคนแถวนี้ แถวนี้เนาะทั้งภาคเมืองนี่ เพื่อนนั่นก็ไปต่อภาคเมืองนั่นคือเก่าเนาะ อ่ะเบิ่งไปนำกันเดี๋ยวตอนไหนเนาะค่ำบ่ได้คือฟ้ามืดขนาดอู้ยอด มืดตื้อดื้อตื้อดื้อตื้อดื้ออ่าฮะ คือค่าเนาะ
ให้เห็นขาอะไรให้เห็นขาอะไร
ฮะ
เห็นขาอะไรเบิดตีนเลยวะ
แต่กี่วะ เห็นอยู่วะ
สุดแล้วแต่
เดี๋ยวสอบมึงก่อน แต่กี่วะ
ขณะนี้คุณกำลังฟัง Big Sound Radio
อ้าวเปลี่ยนคนละเนาะทุกคนมาเลย เปลี่ยนคนละพี่น้องเปลี่ยนคนขับ ไถหน้าดะ ตอนนี้ก็ เปลี่ยนร้านไถเนาะไอ้ รอบแรกรอบแรก ร้านไถบัดนี้เปลี่ยนน้องซ้ายไถ ร้านไถบัดนี้ จวดพี่น้องจวด ตอกแตกตอกแตกตอกตอกแตกเอ้ย ตั้งหน้าตั้งตาขนาดทุกคนเลย อี
Thinking about your love. Too much, too much, much, too much, too much, much, too much, too much, too thinking about your love. Too much, much, too much, much, too much, thinking about your love.
เอาเนาะทุกคนตอนนี้ร้านกะไทยได้เลี้ยวซองให้แล้วเนาะเดี๋ยวสิไปต่อด้วย เอา จับไป ปึ้มโอ้ยระวังเด้อ เดี๋ยวว่าขายต่ออยู่ ขนาด มันไป ไปไกลๆกับส้นเขาเด้อส้นเขา
ทำอะไร
ເອີ ຖ້າບຸນສົ່ງເນາະ.
เออ ได้ไหม
นั่นแหละพี่น้อง เรียบร้อยนะลงคุ้มบักใหญ่หนึ่งจนอันไหนเลยเนาะเอาคืนบ่ได้เลยนี่เดี๋ยวสิหาวิธีเฮ็ดเอาหน่อยเนาะโอ้ติลุกปิ้งปิ้งด้วยยอดบักนี่เฮ็ดเด้อดิเด้อนี่บักนี่เฮ็ดนี่
โอ้ย อย่าโยนอย่าโยนความผิดด
บักนั่งอยู่เขารถดิเฮ็ดดิ โอิ
โอ้ย้
ตายตายตาย
อย่าโยนความผิดดี
พี่
แบตโทรศัพท์กูสิเบิด ลมปิ้งปิ้งเลยเนาะไทย ซาวไม้เนาะตอนนี้ ลมขนาดด้วย เดี๋ยวสิหาวิธีเฮ็ดเนาะ มาพี่ครับไป ถ่ายรูปเบิ่งกับสาม มา มาลองเบิ่ง
เด้งเด้งเด้ง
อ่ะครับ
สนิทว่าเข้าวะ
มันเป็นเกลือ
เออ
แต่
เดี๋ยวเอาไปหา
มาเป็นไงเนี่ย มาเป็นไงเนี่ย ตามมา เอาใส่นะ เดี๋ยวกล้องมา โอ้ เยี่ยม เยี่ยมจริงๆเยี่ยมแอล เอ๊ะ มานี่ โอ้พี่น้องเอาคืนได้แล้วเนาะ แต่ว่ายากไปแล้วเนาะเพราะว่ามีประสบการณ์อย่าง นั่นน่ะเอาคืนยกรถนี่ ถ้าเขาจะไถต่อเนาะโอ้ ขนาดด้วยคลิปนี่ก็ได้ ไถหน้าให้นี่สุดยอด บ๊ายบายทุกคนพอกันในคลิปหน้าเนาะมื้ออื่นไถมาอีก บาย